เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนแผนเล่นเนาะนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนในส่วนของแผนที่มีหน้า 3 ตัวนะครับผมก็คือจะเป็นปีกนั่นเองนะครับจะเป็น 4-2-1-3 หรือว่าจะเป็น แผนที่เรียกได้ว่ามีหลายคนขอเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูว่าแผนแบบนี้เนี่ย จะเล่นได้ดีสักแค่ไหนนะครับผม4-2-1-3 นะทุกคนก็จะแยกเป็นปีกแบบนี้นะครับซ้ายขวาเนาะนะครับผมอันนี้ก็จะโยกเบลมาฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าเขาถนัดซ้ายนะครับ โยกเบลมาฝั่งขวาสินะครับเพราะว่าเขาถนัดซ้ายเนาะจะได้ปั่นซ้ายนะครับผมโอเค ส่วนฝั่งนี้ก็เลือกใช้เป็นปีกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับที่แบบมี speed ความเร็วแล้วก็กระชากละเลยได้นะครับอันนี้ก็จะเลือกในส่วนของเนย์มาร์ลงไปนะครับ กองกลางก็ตามที่เพื่อนๆใช้งานละกันนะครับกองหน้าก็เป็นหน้าเป้าตัวที่โหดๆคมๆละกันนะครับผม ถามว่าแผนนี้เล่นยังไงเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดูนะครับผม ยังมีคนเล่นอยู่ไหมนะครับสำหรับแผนปีกเนาะนะครับผมลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ายังมีคนเล่นอยู่ไหมนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย แทบจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับสำหรับแผนปีกเนาะนะครับผมถ้าแบบไม่ได้แบบเป็นคนที่นิยมปีกจริงๆเนี่ยผมก็คือน้อยมากๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอหน้าคู่อะไรแบบนี้นะครับผม หน้าคู่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยในทุกๆวันนี้นะครับเพราะว่าการเล่นแผนปีกเนี่ยมันเป็นการที่ บางทีเราขึ้นเกมยากนะครับเพราะว่าเราต้องถ่างบอลออกทางริมเส้นตลอดเลยนะครับผมเวลาได้บอลอะไรต่างๆนะครับดูนะครับผมอย่างจังหวะนี้เห็นไหมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ต้องออกบอลทางริมเส้นนะครับแล้วมันมีกองหลังที่แบบรอประกบอยู่แล้วนะผมทางริมเส้นตลอดเลยนะครับ น้อยมากๆที่เราจะได้หลุดนะครับนอกจากว่าคู่แข่งจะบุกแล้วเราโต้กลับอะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็ น้อยมากนะครับที่คู่แข่งจะบุกเราอยู่แดนบนนะครับผมส่วนใหญ่เขาก็รอรับเรานะครับผมถ้าเราเป็นคนที่แบบครองบอลเยอะกว่าเขาอะไรแบบนี้นะครับอย่างแมนนี่แนงชิน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บบอลได้บ่อยนะครับแล้วก็บุกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ปีกเนี่ยก็มีโอกาสอยู่บางจังหวะนะครับแต่ว่า ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับผมปีกถ้าให้แนะนำเนี่ยชิน่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับถ้า ไม่ได้เป็นสายถนัดปีกนะครับผมเพราะว่าการเล่นปีกเนี่ย มันเล่นง่ายนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราได้ประตูค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่ากว่าที่เราจะเจาะเข้ามาแดนกลางหรือว่าเจาะเข้ามาข้างในคู่แข่ง คือโอกาสมันน้อยมากๆนะครับนอกจากว่ามันจะมีช่องจริงๆให้เราได้แทงได้จ่ายนะครับผมอันนี้พูดในมุมมองความรู้สึกคนที่ทดลองเล่นดูแล้วนะครับผม สังเกตดูแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าคนไหนเล่นประจำหรือว่าชำนาญแล้วก็ เล่นแผนนี้ก็ได้นะครับแต่ที่เรามองว่าการเล่นปีกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับที่เราจะตัดเข้ามายิงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับกว่าที่เราจะเลี้ยงผ่านเข้ามาได้นะครับเราก็เจอคู่แข่งปิด ทุกทางแล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะโยกหนีเข้ามาได้อะไรแบบนี้ นอกจากเราจะมีปีกที่แบบเป็น blitz curler ปั่นไกลๆได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าการปั่นไกลๆมันก็ได้แบบ มันไม่ค่อยแม่นยำมากเนาะนะครับผม มันก็จะได้บางจังหวะนะครับ มันไม่ได้เข้าทุกจังหวะเนาะนะครับ blitz curler ก็จะประมาณนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาหาในส่วนของเกมรุกกันแล้วกันนะครับผมว่าเราต้องบุกยังไงนะครับสำหรับแผนนี้เนาะนะครับ มากันที่จังหวะนี้ครับเหมือนเดิมครับมันต้องออกริมเส้นอยู่แล้วครับเพราะว่าแดนกลางเราไม่มีนะครับผม มีแต่ว่ามันไม่ค่อยที่จะเข้ามารับบอลแดนกลางนะครับผมมันก็จะออกไปทางริมเส้นทั้งสองฝั่งนะครับอยู่ที่ว่าเราจะขึ้นเกมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับโอกาสยิงมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมเหมือนแผนที่แบบ มีกลางเยอะๆนะครับที่เราสามารถครองบอลครองเกมบุกเข้าใส่อะไรแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับตัวส่งบอลคือมันน้อยมากนะครับผมเนี่ยนะครับเราจะทางออกปีกปุ๊บคู่แข่งก็รอดักอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าคู่แข่งเป็นคนที่เล่นหลัง5อยู่แล้วนะครับมาเจอกับแผนปีกที่เราเล่นหลัง5อยู่เนี่ย โอ้โหบอกเลยว่างานหยาบนะครับผม มันก็ถามว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับแผนปีกมันก็เล่นได้นะครับผมถ้าคนไหนไม่ได้ซีเรียสเนี่ยนะครับอย่างจังหวะนี้มันก็พอมีครับแต่ว่าปีกเราก็ต้องคมจริงๆนะครับผมแล้วก็ต้องมี speed ความเร็วที่จะฉีกวิ่งเอาไปเอาบอลนะครับผมแล้วก็เข้าไปจบสกอร์แบบนี้นะครับคือโอกาสที่จะได้ยิงแบบนี้ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมในแต่ละแมตช์บางแมตช์เนี่ยตื้อๆตันๆไปเลยก็มีนะครับผมบุกไม่ได้ไปไม่เป็นอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับอย่างจังหวะนี้ก็ยัดให้กองหน้ากองหน้าก็ยังโดนปิดอยู่นะครับผม แล้วคู่แข่งสวนมาจังหวะนี้ ยังดักได้นะครับผม เพื่อนๆลอง เอาไปทดสอบดูแล้วกันนะครับถ้าใครอยากเล่นปีกเนาะนะครับแต่ถ้าเช่นแนะนำเนี่ย ปีกยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับในภาคนี้เนาะนะครับเนี่ยเห็นไหมจะตัดมาเหมือนกันแต่ก็ยังโดนคู่แข่งประกบได้อะไรแบบนี้นะครับ ขนาดคู่แข่งเล่นหลังสี่นะครับผม ยังเรียกได้ว่าโดนคู่แข่ง ประกบค่อนข้างดีเลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับลากมา1-1เนี่ยคือจังหวะจะไปเนี่ยมีตัวมาซ้อนแล้วนะครับผม เห็นไหมกว่าเราจะตัดเข้ามาในมุมที่แบบเราปั่นได้หรือว่าเลาะเข้ามายิงได้ คือโอกาสมันไม่ค่อยเยอะครับนอกจากว่าเราจะยืน ยัดบอลให้แล้วก็ปั่นเลยแต่มันก็ไม่ได้ระยะนะครับเราปั่นแถว2เนี่ยมันไม่ใช่เมสซี่ล่างที่แบบจะมายืนปั่นนอกกรอบได้เนาะนะครับผมอันนี้มันเป็นแกเรตเบลนะครับมี speed ความเร็วนะครับสามารถฉีกคู่แข่งได้แต่ก็ไม่ได้แบบเป็นตัวที่แบบปั่นยิงแรงอะไรเหมือนเมสซี่ล่าง106นะครับที่จะส่องจากแถว2ได้เลยแบบนี้นะครับผม ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในส่วนของแผนปีกมันก็เล่นได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนแต่อาจจะไม่ได้แบบเหมาะมากถ้าเราจะเอาไปลงแรงทุกนัดทุกนัดอะไรแบบนี้นะครับผม มันอาจจะไม่ได้ช่วยเราในเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเล่นสนุกก็สามารถเล่นได้นะครับในระดับหนึ่งเนาะนะครับผมดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วกันครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม